งานประติมากรรมที่ใช้ body ของมนุษย์จริงๆนะครับแล้วก็สร้างเป็นงานประติมากรรมขึ้นมานะครับในหัวนะฮะยักษ์หัวที่หนึ่งแล้วก็หัวฉัตรทันก็เป็นหัวที่สองเป็นงานประติมากรรมเหมือนกันที่เป็นตัวใหญ่ที่นอนอยู่ด้านนอกนะครับไอ้ไอ้งานประติมากรรมชุดนี้ครับมันเหมือนกับว่าพอเวลาที่เราเห็น งานประติมากรรมหรือโครงสร้างแบบนี้เมื่อไหร่ในในสังคมไทยในที่ต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเป็นเป็นความศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เออมันเป็นความศักดิ์สิทธิ์มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องเคารพบูชาอะไรเงี้ยฮะเออแต่สำหรับสิ่งที่ผมมองเนี่ยมันคือไม่ใช่เพราะว่ามันคือร่างกายของมนุษย์คนหนึ่งที่เออเป็นนักเต้นอยู่ใน company นะฮะแล้วก็เป็นร่างกายของอีกคนหนึ่งที่เป็นนักเต้นใน company แล้วหัวเนี่ยมันก็เป็นหัวที่ถูกสร้างมาจากขบวนการของการทำซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายก็คือว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันจับต้องได้นะสิ่งเหล่านี้มันมันไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้พัฒนาไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เอาจิตวิญญาณหรือเอาความเชื่อทุกอย่างยัดใส่เข้าไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะจับต้องมันนะครับแล้วในเวลาเดียวกันก็คือ company เนี่ยมันเป็น company สำหรับร่างกายมันสำหรับ body เพราะฉะนั้นมันต้องถูกถ่ายทอดไอ้การเล่าเรื่องผ่านชุดความหมายของการเคลื่อนไหวเนี่ยมาสู่งานประติมากรรมด้วยในเวลาเดียวกัน คือ exhibition เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจครั้งแรกมาจากงานของโรแดง นะฮะคือคือศิลปินนักประติมากรรมเลยนะครับใจที่ผมสนใจก็คือไอ้ไอ้ The Gate of Hell เนี่ยฮะไอ้ประตูนรกนะครับนะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากสร้าง นะไอ้ประตูนี้ขึ้นมาถ้าเราสร้างงานประติมากรรมสองตัวนี้จริงๆแขนมันสองตัวมันจับกันอยู่แบบนี้ฮะนะเพื่อสร้างประตูใครที่มาในในงาน exhibition เนี่ยมันเหมือนกับที่เราวางไว้ก็คืออยากให้ลอดนะฮะลอดแขนเนี่ยเข้าไปนะฮะจากโลกของจิตวิญญาณนะฮะมันเป็นโลกของจิตวิญญาณเข้าสู่อีกโลกหนึ่งคือของโลแดงเนี่ยก็คือโลกมนุษย์เข้าไปสู่นรกนะฮะแต่ของเราเนี่ยคือจากโลกที่มันเป็น เป็นโลกเสมือนโลกจริงเนี่ยเข้าไปสู่โลกดิจิทัลเป็นโลกเสมือนจริงซึ่งจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่คนที่มาชม exhibition เนี่ยก็จะลอดผ่านเข้าไปเพื่อไปเจอกับโลกเสมือนจริงหรือไอ้ virtual reality นะ เอ อาร์ แล้วก็ VR Company ผมเนี่ยมันเป็นเป็นเป็น company ที่มันทำงานในในโรงละครเป็น theater performance ครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่พิเศษมากที่เรามาทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่โรงละครนะฮะเพราะฉะนั้นโลกเสมือนจริงอะฮะในขณะที่เราไปดูละครเนี่ยคอนเซปต์ของความเป็นละครเวทีหรือเป็นโรงละครนะฮะมันคือมันสร้างจินตนาการอีกอีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งมันถึงได้ทำฉากทำแสงเพื่อพาคนเนี่ยเข้าไป นะฮะคือผ้าม่านมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะแบ่งเขตพื้นที่ระหว่างส่วนของผู้ชมและก็ส่วนของการแสดงนะฮะให้แยกออกจากกันเมื่อไหร่ที่ผ้าม่านมันถูกเปิดออกฮะศิลปะการแสดงว่าจะเริ่มหรือเรื่องเล่ามันก็จะถูกเล่า evolution นะฮะคือการกลายพันธุ์สิ่งที่จับต้องได้ทั้งหมดในงานที่เรามีอยู่ด้านนอกไม่ว่าจะเป็น painting งานประติมากรรมศิลปะการแสดง เอาเข้ามาไว้ในโลกเสมือนจริงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือถ้าใครใส่แว่น VR อยู่นะฮะ ตัวผมจริงๆจะเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงได้ แล้วท่านใส่แว่น VR คือเราจะมีแว่น VR ให้นะฮะทุกคนในในการใส่ จะได้เจองานประติมากรรมทั้งหมดด้านนอกเข้ามาอยู่ข้างใน จะได้เห็นนะครับหลักการแล้วก็ทฤษฎีที่เราเรียกมันว่าหมายเลข หกสิบ ที่ถูกเขียนเป็นลายเส้น นะจากลายเส้นเนี่ยมันวิวัฒนาการตัวเองจนกลายเป็นแอนิเมชันนะครับที่เราเรียกมันว่าสัตว์เซลล์เดียว และตัวพวกนี้ครับเนี่ยครับ คือมาจากท่ารำไทยทั้งหมดครับ แต่ว่ามันวิวัฒนาการตัวมันเองกลายเป็น สัตว์ในโลก virtual แล้วก็บินอยู่ใน ใน land นี้ทั้งหมด